สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบกำลังต้านทานแรงดัดของไม้ การทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาคุณสมบัติทางกลของไม้ในการรับแรงดัด เพื่อศึกษาพฤติกรรมของไม้เมื่อรับน้ำหนักจนถึงการวิกฤต แนะนำอุปกรณ์และวัสดุ เครื่องทดสอบ เครื่องชั่งตลับเมตร เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ เหล็กฉาก ไม้ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตร ก่อนจะนำเข้าเครื่องทดสอบให้ใช้ตลับเมตรวัดหาจุดกึ่งกลางของท่อนไม้และทำการขีดหาตำแหน่งกึ่งกลางไม้ด้วยฉากก่อน ให้ขีดเส้นตำแหน่งบนไม้ที่จะนำไปวางไว้บนจุดรองรับ โดยวัดห่างจากจุดกึ่งกลางออกมาระยะ สามสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรทั้งสองด้าน นำไม้เข้าติดตั้งบนจุดรองรับและปรับเครื่องทดสอบให้อยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ หลังจากนั้นให้เริ่มการทดสอบให้น้ำหนักกดอย่างช้าๆเพื่อให้หัวกดเคลื่อนลงด้วยอัตราความเร็ว สองจุดห้า มิลลิเมตรต่อนาที บันทึกค่า Central Deflection ที่เกิดทุกๆระยะที่น้ำหนักเพิ่มขึ้น ยี่สิบ กิโลกรัม จนกระทั่งตัวอย่างวิบัติ ทำแบบนี้สองตัวอย่างเพื่อหาค่าเฉลี่ย ตัดชิ้นส่วนตรงบริเวณใกล้จุดที่เกิดการวิบัติที่เกิดขึ้น ให้ความหนาประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ตัวอย่างละสามชิ้น นำไปชั่งน้ำหนักก่อนอบแห้งที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว นำออกมาชั่งแล้วบันทึกค่า